สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำ แกง วุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นหนูเอาไปแช่น้ำแล้วค่ะ ก็จะมีตะไคร้ ข่า หัวหอมค่ะ พริกไว้ตำกับ ลูกโดดค่ะ รสดีค่ะ ผงชูรสค่ะ ก็ใบมะกรูด แล้วก็จะมีต้นหอมกับใบแมงลักค่ะ จะมีปลากระป๋องค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมา ตั้งน้ำ ให้เดือดก่อนนะคะ ก็จะใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป ที่เหลือก็คือเอาไว้ตำแบบพริกแกงนะคะ ก็ข่า แล้วก็ หอมค่ะ หัวหอม ค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดค่ะ เดี๋ยวเราไปตำพริกแกงกันค่ะ มาค่ะ เรามาตำพริกแกงค่ะ แล้วก็ใส่ ตะไคร้ แล้วก็ข่า ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ โขลก จากนั้นก็ หอมค่ะ แล้วก็พริกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนตำพอ แค่นี้พอค่ะ เอาแค่ หยาบๆพอค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันค่ะ เพื่อนคะเมื่อกี้ลืมใส่ใบมะกรูดค่ะ ก็ใส่ใบมะกรูดอ่ะ รอให้เดือดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมา ใส่พริกแกงกันค่ะ ครับเพื่อนๆ เดือดแล้วเราก็มาใส่ พริกแกงที่เราตำไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ น้ำ ล้างครกเข้าไปด้วยค่ะ นี่ จากนั้นหนูก็จะมาใส่ เกลือนิดหน่อยค่ะ พอน้ำเขาจะทำให้ น้ำเปล่าคือมันจะจืดก็เลยต้องใส่ เกลือนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็มาปรุงเลยนะคะ รสดีค่ะ ผงชูรส จะปรุงรสก่อนนะคะ ก็ น้ำปลาร้าค่ะ ปรุงตามใจปากเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าคนเรา กินรสชาติจะไม่เหมือนกันค่ะ แต่หนูจะปรุงรสก่อนนะคะ แล้วค่อย ใส่ปลากระป๋องกับวุ้นเส้น ก็ใส่ น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ใส่พริกนิดเดียวทำไมเผ็ดจังเลย โอ้ยอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนครั้งแรกนะคะเนี่ยที่หนูทำอ่ะ ไม่เคยทำเลยดูแต่เพื่อน ช่อง YouTube เขาทำกัน พอเห็นก็อยากกินค่ะเพราะว่ามันเป็นเมนูอะไรที่ง่ายๆค่ะ แต่อร่อยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะมาใส่ปลากระป๋องเลยค่ะ ลืมดูตัวกันจามหลายรอบแล้วค่ะเนี่ย ไม่ออกอีก ตักน้ำ ใส่ เพื่อนๆเคยไหมคะตอนเด็กๆอ่ะ เอาข้าวมาคลุกในน้ำปลากระป๋องแล้วก็กินกันค่ะ <laughs> หนูทำประจำเลยค่ะ สมัยเด็กๆ หากินยากนะคะ สมัยแต่ก่อน โอ้ใส่น้ำนิดเดียวพอใส่ พวกนี้เข้าไปน้ำขึ้นเยอะเลยค่ะ น้ำเยอะขึ้นไม่ใช่น้ำขึ้นเยอะ นี่ค่ะเพื่อนโอ้โห ต่อไปเราก็มาใส่วุ้นเส้นค่ะ แต่ถ้าใส่วุ้นเส้นแล้วค่ะเขาอาจจะอมน้ำก็ทำน้ำเยอะก็โอเคนะคะ จะดูดน้ำ วุ้นเส้น แล้วเราก็มาใส่นี่ค่ะลูกโดด เพื่อนๆคะเสร็จแล้วเราก็มาใส่นี่เลยค่ะ ใบแมงลัก ต้นหอมค่ะ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะเพราะว่า ผักเข้าสุกเร็วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ดูค่ะ โอ้โห ครั้งแรกที่ลองทำนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยค่ะ โอ้วุ้นเส้นยาวมากเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตักแบบนี้เลย <laughs> วุ้นเส้นหนูลืมตัดค่ะมันยาว โอ้ย ใส่ลูกโดดเลยค่ะนี่ จากนั้นแล้วก็มาตกแต่งด้วย นี่ค่ะ ใบแมงลัก โรยลูกโดดไป ก็ต้นหอมค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนคะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย